สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับยุทธวิธีต่างๆ ในการกระจายสินค้า ซึ่งมีทั้งหมด
9 วิธีครับ
จะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลย
Full Truckload หรือเรียกสั้นๆว่า FTL บริการขนส่งสินค้าแบบเต็มคันหรือเหมาคันรถบรรทุก และจะจัดส่งของของผู้ใช้บริการแค่เจ้าเดียวเท่านั้น เป็นการขนส่งโดยตรงจากจุดรับไปยังจุดส่ง สินค้าจะไม่มีการเปลี่ยนถ่ายยานพาหนะระหว่างทางนะคะ แล้วก็จะไม่มีการแวะเข้าศูนย์กระจายสินค้าหรือคลังสินค้าค่ะ ผู้บริการมักจะคิดค่าส่งตามระยะทางของการขนส่งนะคะ FTL เหมาะกับธุรกิจแบบขนาดกลางและใหญ่ เพราะว่าคุ้มค่ากับการขนส่งแบบในจำนวนปริมาณมากค่ะ
แล้วข้อดีของ FTL ล่ะ
ข้อดีของ FTL อ่ะขนส่งสินค้าได้รวดเร็ว ส่งของได้แบบ door to door จากจุดรับไปยังจุดส่ง แล้วก็ปลอดภัยทันใจสำหรับลูกค้าค่ะ
มีข้อดีก็ต้องมีข้อเสีย แล้วข้อเสีย
ข้อเสียเหรอ ข้อเสียก็ค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะสูงมากนะสำหรับปริมาณน้อยอะเพราะว่าผู้ประกอบการอะเจ้าของอะก็รับผิดชอบแค่ผู้เดียวด้วย
ค่ะ ต่อไปจะเป็นการขนส่งผ่านคลังสินค้าหรือ cross docking เป็นกระบวนการนำสินค้าจากผู้ผลิตส่งไปยังลูกค้าแต่ละราย โดยจะใช้คลังสินค้าเป็นจุดพักสินค้า โดยที่สินค้าจะอยู่ในคลังไม่เกิน 24 ชั่วโมง cross docking มีหน้าที่สำคัญคือ 1. เป็นสถานีเปลี่ยนถ่ายสินค้าจากพาหนะหนึ่งไปอีกพาหนะหนึ่ง 2. บรรจุและขนถ่ายทำหน้าที่รวบรวมคัดแยกและกระจายสินค้า หรือว่าจะเก็บไว้ชั่วคราวก่อนก็ได้ แล้วก็ค่อยส่งมอบ 3. รวบรวมข้อมูลข่าวสารเพื่อเชื่อมโยงการผลิตและการส่งมอบ 4. เป็นศูนย์บรรจุสินค้าและคัดแยกสินค้าเพื่อการนำเข้าและส่งออก แต่อันเนี้ยจะอยู่ในศุลกากร อันเนี้ยจะทำหน้าที่ในการรับสินค้าจากท่าเรือหรือสนามบิน มาจัดเรียงจัดเก็บ แล้วก็รอการส่งมอบ ข้อที่ 5 ก็คือเป็นศูนย์รวมสินค้า อันเนี้ยทำหน้าที่รวบรวมและกระจายสินค้าประจำภาคเฉย
แล้วข้อดีคืออะไรอ่ะ
ๆ ข้อดีก็คือ 1. ลดกิจกรรม 2. ได้ของรวดเร็ว 3. ลดค่าใช้จ่ายในการจัดเก็บ
แล้วมันมีข้อเสียบ้างไหมอ่ะ
มีส่วนใหญ่หลักๆก็คือ 1. บริหารจัดการค่อนข้างยาก เพราะว่าต้องแบบ manage พวกรอบรถด้วย แล้วก็เรื่องแบบจัดคัดแยกสินค้า เพราะมีหลายรายการแล้วก็หลายประเภท แล้วก็ใช้ทรัพยากรค่อนข้างมาก ถ้าเกิดว่าใช้ทรัพยากรมากอะต้นทุนตรงเนี้ยก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย
อืมเป็นอย่างนี้นี่เอง
Milk Run คืออะไรหรอ
Milk Run ก็คือการนำนมสดจากฟาร์มไปวางไว้ตามบ้านต่างๆ ที่มีขวดนมเปล่าวางไว้หน้าบ้าน แล้วเราอ่ะก็จะเก็บขวดนมเปล่าอ่ะ และนำขวดนมใหม่ไปวางไว้ตามจำนวนที่เขากำหนดมาให้
แล้วคือเราต้องไปทำแบบนี้ทุกวัน
แบบวางไว้ ก็ทุกวันแล้วเราก็จะไปเก็บตามนั้นไงแล้วก็เอามาวางเหมือนเดิม
แล้ว ทำอย่างนั้นทุกวันไปเพื่ออะไรอ่ะ
ก็เพื่อแบบว่าเหมือนลดค่าใช้จ่ายด้วยอะแล้วก็ทำเวลาในการผลิตแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายในการทำสต็อกอะไรเงี้ยให้มันง่ายดูง่ายขึ้นอะไรเงี้ยใช่
อื ม
Milk run ก็คือเหมือนว่าเป็นการขนส่งที่การทำการสั่งซื้อวัตถุดิบหรือชิ้นส่วนต่างๆเพื่อนำไปใช้ ผลิตหรือลดปริมาณในสินค้าคงคลังอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
ใช่แล้วก็โดยรับรองในการแบบเหมือน supply ทุกรายในเส้นทางที่เรากำหนดไว้แล้ว Milk run ก็คือมีสามลักษณะก็คือการขนส่งตรงแบบรวบรวมสินค้าจากผู้ผลิตหลายรายไปให้ลูกค้ารายเดียว
มันเป็นยังไงอ่ะ
ก็คือแบบว่าเหมือนแบบการรวบรวมสินค้าจากผู้ผลิตรายแรกไม่เต็มคันรถอย่างเงี้ยเราก็เลยจะซื้อผู้ผลิตหลายๆรายเพื่อให้เต็มแล้วคันรถแล้วก็ไปให้ลูกค้าแต่ละรายอะไรแบบเนี้ยใช่
อ๋อ
แล้วก็การขนส่งตรงจากโรงงานไปให้ลูกค้าหลายรายก็คือเหมือนแบบว่าซื้อสินค้าเต็มคันรถจากโรงงานไปให้ลูกค้าหลายรายจะลดต้นทุนและเพิ่มระดับบริการให้ลูกค้าด้วยอะไรเงี้ยใช่
อ๋อ
แล้วก็การขนส่งตรงแบบรวบรวมสินค้าจากผู้ผลิตหลายรายไปให้ลูกค้าหลายรายงงไหมงงกันดี
งงงง
ก็คือเหมือนแบบว่าการรวบรวมซื้อสินค้าจากผู้ผลิตหลายรายเต็มคันรถแล้วไปกระจายให้ลูกค้าหลายรายใช่
อ๋อ
การกระจายสินค้าแบบลีนช่วยอะไรเหรอ
การกระจายสินค้าแบบลีนจะช่วยบริหารจัดการลดสิ่งที่ไม่จำเป็น เช่นลดต้นทุนการผลิต ตัดกระบวนการที่ไม่จำเป็นออก ลดการรอคอยที่ส่งผลต่อต้นทุนแถมเสียโอกาส แล้วก็ สร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค้า
อืมมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะลีนเปรียบเสมือนกระเป๋าเครื่องมือที่มีอุปกรณ์ต่างๆเพื่ออุดรอยรั่วให้กับผู้ประกอบการเมื่อมีกระเป๋าเครื่องมืออยู่ในมือ เราก็สามารถแก้ไขปัญหาข้อบกพร่องต่างๆได้ตลอดเวลาเพื่อทำกำไรพูด
แล้วลีนเข้ามาช่วยผู้ประกอบการยังไงบ้าง
ถ้าผลิตมากเกินไปแล้วเก็บไว้มากๆผู้ประกอบการต้องแบกรับภาระต้นทุนที่มากขึ้นค่าวัตถุดิบค่าแรงงานแล้วก็ควบคุมสต็อกเพื่อไม่ให้มีต้นทุนสูงขึ้นไม่ต้องเสียค่าประกันและค่าจิปาถะอื่นๆการรอคอยจะทำให้สูญเสียเวลาโดยไม่จำเป็นทั้งการรอซ่อมเครื่องจักรรอวัตถุดิบหรือแม้กระทั่งคำสั่งในการทำงาน ลีนจะมาช่วยบริหารธุรกิจให้ดีขึ้นโดยการทำให้การรอคอยเป็นศูนย์การขนย้ายสิ่งของจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งในลักษณะที่ซ้ำซ้อนจึงทำให้สายการผลิตวุ่นวาย ลีนจะช่วยลดขั้นตอนที่ซับซ้อนเหล่านั้นออกไปช่วยให้การผลิตมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นและลดต้นทุนการแก้ไขชิ้นงานการขาดความระมัดระวังในการทำงานทำให้ชิ้นงานเสียหรือเครื่องจักรพังโดยไม่จำเป็นต้องเสียทั้งเงินทุนและเวลาลีนจะช่วยป้องกันปัญหา ล่วงหน้าคือการจะทำให้ของเสียเป็นศูนย์
การจัดการสินค้าคงค้างแบบทันเวลาพอดี เป็นการจัดการสินค้าคงค้างที่มีความสำคัญสำหรับธุรกิจ เพราะนอกจากเป็นเรื่องที่ยากแล้วยังใช้เวลานาน นั่นคือหลาย ๆ เหตุผลที่หลาย ๆ บริษัทลงทุน รวมถึงทำให้คลังสินค้าทำงานได้ง่ายขึ้น ซึ่งวิธีที่ได้รับความนิยมคือ Just in Time การจัดการสินค้าคงคลังแบบ Just in Time นั้นช่วยให้ธุรกิจมีความสมดุลระหว่างการค้าของลูกค้า วัตถุดิบและความต้องการในการผลิต การกระทำให้ Just in Time นั้นดำเนินการได้อย่างราบรื่นคือกระบวนการที่ดำเนินไปตามขั้นตอน Just in Time คืออะไร Just in Time คือทางเลือกหนึ่งที่ช่วยในการจัดการ supply chain ที่ช่วยลดต้นทุน ในการจัดการสินค้าคงคลังแบบ Just in Time เป็นกลยุทธ์ที่ให้คุณสามารถสั่งซื้อวัตถุดิบ หรือผลิตภัณฑ์ซัพพลายเออร์ในปริมาณที่คุณสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้แบบเรียลไทม์มาดู 6 ขั้นตอนสำคัญในการเริ่มทำ Just in Time กันเลยนะครับ 1. วางแผนต้องวางแผนพัฒนาสินค้า เช่น ปริมาณสินค้าที่จะผลิตเท่าไหร่ แล้วใช้เวลาเท่าไหร่ เพราะข้อมูลเหล่านี้จะถูกส่งไปให้ผู้ผลิต ให้ผู้ผลิตเตรียมของให้ได้ทันเวลา 2. สื่อสารแผนงานให้คนในองค์กรทราบ มีแผนแล้วจะรู้คนเดียวไม่ได้ ทุกคนในองค์กรจะต้องรู้แผนงานไปในทางทิศเดียวกันทำให้การทำงานได้ราบรื่นขึ้น 3. รวบรวมข้อมูลและตรวจสอบระดับคลังสินค้าคงคลังในปัจจุบัน เพื่อให้คุณแน่ใจว่าข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับระดับสต็อกของคุณในปัจจุบัน 4. สื่อสารกับผู้ที่เกี่ยวข้องในซัพพลายเชนในการจัดการสินค้าคงคลังแบบ Just in Time ผู้ที่เป็นซัพพลายเออร์นั้นมีส่วนสำคัญของ Just in Time มาก ๆ การแชร์ข้อมูลซึ่งกันและกัน แจ้งสถานการณ์ต่างๆ กันโดยไม่ปิดบังข้อมูลนั้นเป็นสิ่งสำคัญ 5. สร้างระบบส่งสัญญาณเพื่อให้แน่ใจว่ากระบวนการต่างๆดำเนินการได้อย่างราบรื่น การจัดทำ Knowledge Management ตรวจสอบให้แน่ใจว่า Just in Time ของคุณนั้น ได้บันทึกไว้อย่างดี และผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนรับรู้ถึงกระบวนการอย่างชัดเจน
ต่อมานะครับคือการลดการวิ่งรถเที่ยวเปล่าขากลับครับต้องบอกกันแล้วว่าในปัจจุบันเรานั้นมีการกระจายสินค้าขนส่งมากมายทั่วประเทศและทั้งทั่วโลกนะครับแต่มักจะมีปัญหาหนึ่งนะครับของการ ขนส่งทางบกครับนั่นคือการวิ่งรถเที่ยวเปล่าขากลับครับการวิ่งรถเที่ยวเปล่าขากลับนะครับคือ การที่รถบรรทุกคันหนึ่งวิ่งไปมาแต่ไม่มีสินค้าทำให้สูญเสียพลังงานเชื้อเพลิง ทรัพยากร ทำให้เกิดรายจ่ายแต่ไม่สร้างรายได้ โดยปัญหานี้ผู้ประกอบการทั้งหลายควรคำนึงให้มากที่สุด เพราะว่ามันทำให้เสียทรัพยากรโดยใช่เหตุนะครับ ปัจจุบันนะครับก็มีการแก้ไขปัญหาแล้ว แม้ว่ามันจะอาจจะไม่ช่วยให้หายไปทั้งหมด แต่มันก็ยังช่วยนะครับนั่นคือเรา จะมีการเอานำระบบ IT มาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด จนเกิดเป็นแพลตฟอร์มการขนส่งออนไลน์ที่ช่วยในการหางาน หารถ ผ่านทางแพลตฟอร์มและเรายังสามารถเลือกรับงานได้ด้วยตัวเองในราคามาตรฐานที่เหมาะสม ซึ่งจะช่วยลดในการวิ่งเที่ยวเปล่าขากลับได้ดีด้วยและลดมลพิษทางอากาศอีกด้วยครับผม แม้ว่ามันจะไม่หมดแต่มันก็ยังช่วยลดและสามารถเพิ่มรายได้ดีอีกด้วย
การสร้างสัมพันธมิตรในการกระจายสินค้าก็คือว่าถ้าเกิดเรามีซัพพลายเออร์มาทำธุรกิจร่วมกันกับเรา ต้นทุนของวัตถุดิบเราก็จะลดลง เพราะว่าต่างฝ่ายก็จะได้รับประโยชน์ร่วมกัน แล้วก็เราสามารถพัฒนาการผลิตให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น จะช่วยให้ลดจำนวนของเสียลง ก็จะสวนทางกับต้นทุนไง ก็คือต้นทุนต่ำแต่ละกำไรเราได้สูงขึ้นอย่างนี้
เรายังสามารถสร้างพันธมิตรธุรกิจกับลูกค้าได้นะคะ เพราะว่า เราจะแบบเหมือนมีสินค้า แบบรองรับอย่างสม่ำเสมอในความสัมพันธ์ของธุรกิจ ที่ร่วมกับลูกค้าจะเป็นความสัมพันธ์แบบระยะยาว เพราะว่าแบบมันจะได้แบบ ยาวนานทุกอย่างมันก็จะแบบมีอะไรรองรับด้วย เพราะมันจะwin-win ทั้งคู่ด้วย ทั้งคู่ได้ผลประโยชน์ด้วยค่ะ ก็ นั่นแหละค่ะ ประมาณนั้น
การขับรถแบบถูกต้องปลอดภัยแล้วก็ประหยัด
ก็คือหนึ่งใช้เกียร์ให้ถูกต้องก็เหมือนแบบว่าเกียร์แต่ละครั้งอ่ะคือมันมีความสัมพันธ์กับความเร็วของรถ
อ่า อืม
อืมใช่แล้วก็ต่อไปก็คือ เปิดแอร์เท่าที่จำเป็นอ่ะเป็นไงมาดูกันก็คือเหมือนแบบว่าเลิกเปิดแอร์เฉพาะที่แบบ ที่จำเป็นเท่านั้นถ้าอากาศภายนอกเย็นหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็ไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้เพื่อประหยัดน้ำมันอะไรก็ว่าไปใช่แล้วข้อสามก็คือว่า
อ๋อ
ตรวจสอบลมยางด้วยก็คือรถแต่ละชนิดอะลมยางอะหรือว่าอะไรลมยางขนาดหรืออะไรมันไม่เท่ากันอยู่แล้ว
ขนาด อ่า
อืมใช่ก็คือต้องตรวจมันตรวจลมยางให้มันดี
อืม
อยู่ประจำใช่เผื่อมันไประเบิดมันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ สี่ก็คือกำหนดเส้นทางการขับรถนะคะก็คือว่าก่อนออกรถอะเราก็ต้องกำหนดเส้นทางก่อนดูระยะทางมันอันไหนไกลอันไหนไกลดู GPS ดูอะไรก็ว่าไปก็คือแบบ
อืม เพื่อให้มันประหยัดที่สุด
ใช่ถูกต้องกำหนดเส้นทางไว้ทุกครั้งเลยเพื่อที่แบบ
แล้วก็ไม่เสียเวลา
ใช่ถูกต่อไปก็ตรวจสภาพรถเราก็ต้องตรวจสภาพรถกันอยู่แล้วคือตรวจเพื่อความมั่นใจตรวจน้ำมันเครื่องตรวจน้ำมันเกียร์อะไรอย่างเงี้ยคือใช่
มันจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาระหว่างทางหรือมีอุบัติเหตุเออใช่
ใช่มันจะไม่มีอุบัติเหตุใช่ถูกถูกอืมใช่
แล้วก็ การรักษากฎจราจรอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอ่ะมันก็เกิดจากการที่เราแบบไม่ระมัดระวังเราประมาทมันก็เลยทำให้ เกิดอุบัติเหตุได้เราก็เลยต้องแบบ
อืม
รักษากฎจราจรเพื่อไม่ให้มันมีอุบัติเหตุ การที่เราขับรถแบบ บนท้องถนนนะคือเราไม่ได้ขับคนเดียวเราขับหลายคนเราก็ต้องแบบมีการให้สัญญาณถูกปะถ้าสมมติเราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา คนอื่นก็ไม่รู้เราอยากเลี้ยวเราก็เลี้ยวมันก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุเราก็เลยต้องเปิดไฟเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาหรือสัญญาณฉุกเฉินอะไรก็ได้อะไรแบบเนี้ยแล้วก็ถนนลื่นถ้าฝนตกถนนลื่นอะไรแบบเนี้ยก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ถ้าลมยางไม่ดี
อืม ใช่
มันก็ต้องมีอะไรอะ
มันก็เป็น
ลูกอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
ยังไงอะ
ลูกดอกยางเขาเรียกว่าอะไร
ดอกยางหมดดอกยางรถคือเราต้องตรวจสภาพรถอะไรเงี้ยก็ที่พูดมานั่นแหละคือมันเกี่ยวหมดเลยใช่เพื่อความปลอดภัยของเราเองแล้วก็รถด้วยรักษารถไป
เออใช่มัน ใช่ใช่ ใช่ ใช่ แล้วก็ถ้าร่างกายเราไม่พร้อมแบบเราไม่สบายจิตใจเรา เหมือนยังไงอะเราเครียดหรืออะไรเงี้ยก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้
ใช่อาจจะเป็นลมกลางทางอะไรเงี้ยมัน
ใช่ไม่สบาย
ได้
ก็ปวดหัวตัวร้อนมันกินยาก็ง่วงก็ต้องง่วงนอนก็ขับรถไม่ได้อันตรายอยู่ดี
ใช่ ใช่
การใช้ไฟให้ถูกต้องก็คือเหมือนเวลาเราขับรถตอนกลางคืนเราก็จะมองไม่เห็นรถคันอื่นถ้าเราไม่เปิดไฟเราก็ต้องเปิดไฟสูงไฟต่ำเพื่อให้รถคันอื่นเห็น
แต่ว่าถ้ารถสวนมาเงี้ยเราไม่ควรเปิดไฟสูงใส่เขาเพราะแบบมันจะแยงตาเขาอะไรเงี้ยใช่
อ่าใช่ มันจะแยงตาเขา แต่เราก็แต่ถ้าไม่มีรถเราก็ควรเปิดเพื่อให้รถคันอื่นเห็นว่าตรงนั้นมีรถอยู่อะไรแบบนี้เราก็ควรเปิดไว้ตั้งแต่เนิ่นๆไม่ควรไปเปิดแบบ
ใช่
เปิดใกล้ๆมันจะทำให้เกิด
ถ้ามีรถสวนมาก็ไม่ควรเปิด
ใช่มันจะทำให้เกิดอุบัติเหตุ
ใช่
แล้วก็มีเรื่องกันได้
สวัสดีครับ ต่อไปคือการจ้างเหมาบุคคลภายนอกในการกระจายสินค้า หรือ outsourcing outsourcing คือการจ้างบุคคลหรือบุคลากรภายนอกที่มีความสามารถเฉพาะต่างๆ หรือ อรรถประโยชน์ต่างๆ เพื่อมาทำแทนธุรกิจบางส่วนหรือทั้งหมดนะครับ โดยอาจจะมีสัญญาจ้างเป็นระยะยาวหรือสั้นก็ได้ ซึ่งประโยชน์การใช้ outsourcing นั้นจะมีอยู่ดังนี้ 1. ลดต้นทุน 2. หาบุคลากรได้เวลาอันสั้น 3. ทรัพยากรและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย การลดต้นทุน ผู้ประกอบการส่วนใหญ่นะครับจะเลือกจ้างบุคลากรภายนอกที่มีความสามารถความเชี่ยวชาญแตกต่างเฉพาะเรื่องนั้นมาเข้ามาทำงานแทน เพราะว่าจะช่วยให้องค์กรประหยัดงบ ดังกล่าวได้เป็นอย่างดีเมื่อเทียบกับค่าแรงของพนักงานของเราและสวัสดิการต่างๆ ดังนั้นการ เลือกจ้างบุคลากรภายนอกเหมาในการกระจายสินค้าอาจจะเป็นสิ่งที่ลดต้นทุนมากกว่า เพราะมีขั้นตอนที่ไม่ซับซ้อนไม่ยุ่งยาก ทรัพยากรที่สูง ผู้ให้บริการธุรกิจชั้นนำนั้น ส่วนใหญ่จะมีทรัพยากรข้อมูล ที่กว้างขวางมาก ส่วนหนึ่งนั้นมาจากการบริการที่ดี ทำให้ supply chain ของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นในการขนส่งต่างๆ หรือการจัดการต่างๆ การหาบุคลากรในเวลาสั้น กระบวนการจ้างพนักงานนั้นมีหลายขั้นตอนเป็นอย่างมากตั้งแต่การสัมภาษณ์ การสมัคร การตัดสินใจ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ซับซ้อนและยุ่งยากพอสมควรและใช้เวลา แต่การที่เราจ้างมาบุคลากรภายนอกที่ให้บริการด้านโลจิสติกส์นั้นจะเร็วกว่า เนื่องจากพวกเขาสามารถหาบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องการกระจายสินค้า มาให้เราได้ดีกว่าการที่เรามานั่ง ทำขั้นตอนข้างต้น เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ เกี่ยวกับยุทธวิธีต่างๆในการกระจายสินค้า เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ
หากมีข้อผิดพลาดประการใดพวกเราต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้
พวกเราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ